มาดูข่าวนี้กันบ้างครับท่านผู้ชมครับนับเวลาถอยหลังอีกเพียง 20 วันนะ
อ่า
ถ้านับจากช่วงเวลานี้เป็นต้นไปนั่นคือการเลือกตั้งสมาชิกสภาจังหวัดรวมถึงนายกอบจ
ค่ะ ค่ะ
นครราชสีมาซึ่งแน่นอนครับตอนนี้หลายคนก็ออกไปใช้สิทธิ์ในเรื่องของการหาเสียงกันอย่างต่อเนื่องล่าสุดครับนายแพทย์สำเริงแหยงกระโทกผู้สมัครนายกอบจนครราชสีมาเบอร์
อืม
3นะฮะจากกลุ่มรักโคราชได้มีการเปิดเวทีปราศัยหาเสียงนำชาวบ้านร่วมปักหมุดสภาประชาชนขับเคลื่อนงานอบจโปร่งใสตรวจสอบได้ครับ โดยนายแพทย์สำเริงแหยงกระโทกนะฮะอดีตนายกอบจและเป็นผู้สมัครนายกอบจนครราชสีมาเบอร์ 3จากกลุ่มรักโคราชก็ได้เปิดเวทีปราศัยหาเสียงที่บริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีฮะ โดยมีประชาชนในเขตอำเภอเมืองนครราชสีมาเขาบอกว่ามาร่วมฟังปราศัยครั้งนี้นะผู้ชมฮะ
ค่ะ
กว่า 1,000 คนมีการจัดเวทีปราศัยครั้งนี้ก็มีนายสมชัยฉัตรพนสิริอดีตสสนครราชสีมานายพิเชษฐ์พัฒนาโชติอดีตรองประธานวุฒิสภาและอดีตสวนครราชสีมาได้ร่วมขึ้นปราศัยสนับสนุนนายแพทย์สำเริงแหยงกระโทกในครั้งนี้ด้วยฮะ
ค่ะเมื่อนายแพทย์สำเริงแหยงกระโทกขึ้นไปด้านบนเวทีนะคะนายแพทย์สำเริงแหยงกระโทกเนี่ยเป็นผู้สมัครนายกอบจเบอร์ 3นะคะก็บอกว่าตนเองขออาสากลับมาพลิกโฉมปฏิรูปอบจ.โดยพร้อมที่จะนำนโยบายสภาประชาชนมาบริหารงบประมาณของอบจ.กว่า 4,000 ล้านบาทให้ตัวแทนประชาชนทุกอำเภอเป็นเจ้าของโครงการและเป็นกรรมการพิจารณางบประมาณกันด้วยตนเองเลยเพื่อป้องกันปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันงบประมาณแล้วก็แก้ไขปัญหาสภาผู้รับเหมาเหมือนที่ผ่านมาในอดีตค่ะนอกจากนี้นะคะหมอแยงก็บอกว่าเดี๋ยวจะเร่งสร้างงานสร้างอาชีพและสร้างเศรษฐกิจด้วยนโยบาย 12 ด้านโดยทุกโครงการจะเป็นไปด้วยความโปร่งใสไม่ขัดแย้งไร้เงินทอนแล้วก็ตรวจสอบได้ค่ะ
ซึ่งทางด้านนายแพทย์สำเริงฮะก็ยังระบุเพิ่มเติมอีกครับว่าปัจจุบันนั้นทางตนเนี่ยทราบข่าวจากประชาชนหลายอำเภอว่ามีการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งของผู้สมัครบางคนโดยมีการแจกเงินให้กับผู้สนับสนุนใน3ระดับนั่นคือ 5,000 บาท 3,000 บาทและ 500 บาทตลอดจนครับมีขบวนการใส่ร้ายป้ายสีกล่าวหาว่าตนเริ่มที่จะถอดใจไม่หาเสียงต่อแล้วและตนยังถูกโจมตีว่าโกงกินงบประมาณหอดูดาวของอบจ.ซึ่งตนนั้นจะไม่หวั่นไหวนะฮะและพร้อมจะเดินหน้าเพื่อเข้าไปพิทักษ์งบประมาณของประชาชนกว่า 4,000 ล้านบาทต่อไปและตนก็มั่นใจว่าชาวโคราชพร้อมที่จะตัดสินใจเลือกผู้สมัครนายกอบจ.เพื่ออนาคตที่ดีของตัวเองและบ้านเมือง
ค่ะ
นี้ก็เป็น
อืม
ในส่วนของนายแพทย์สำเริงแหยงกระโทกนะฮะ
ค่ะ
อีก 20 วันเท่านั้นเองนะครับนับถอยหลังกันเท่านี้เองก็ท่านผู้ชมก็ต้องลองเปิดใจนะฮะรับฟังในส่วนของนโยบายต่างๆของแต่ละท่านที่มาหาเสียงแล้วไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
20 ธันวาคมนี้ฮะ
ค่ะซึ่งพี่น้องประชาชนเนี่ย บางคนก็บอกว่าทำไมหมายเลขมันเหมือนกัน คือต้องแยกออกตอนนี้น่าจะมีผู้สมัครเนี่ยไปอธิบายให้เข้าใจแล้วแหละว่ามีทั้งสมัครนายกอบจ.กับสมัครสจ.ก็ต้องแยกให้ออกนะคะ
ครับ ใช่ ใช่ครับ
ผู้สมัครคงไปทำความเข้าใจในแต่ละพื้นที่กันแล้วค่ะ